อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ วันนี้ฉันมาพร้อมกับบทเพลง
ได้พี่ปาง
ฮูราฮูรา รัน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 ในทะเล
โชว์โชว์ฮุราด้วยนะ
ฮูเรฮูเร
ปางเป็นบ้า
โชว์ฮูลาคน
ไม่
อุ้ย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 
ได้เวลาโหลดแผ่น
คือฉันมาแบบคนรวย
เอาละพวกนาย ฉันถีบประตูแล้วตอนนี้ทางสะดวกโอเค
พวกนายเหมือนรอบรอบนี้มันจะมีพลังพิเศษให้เก็บด้วยนะ
เฮ้ย มีคนรวยด้วยอ่ะ
ขอโทษนะฉันเป็นคนรวย
จริงเหรอ เอาละตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่แถวสถานีตำรวจบอกเลยว่ามันเป็นสถานที่ที่พวกนายในอนาคตจะต้องเข้ามาอยู่ตลอดกาลนะเพื่อนนะ
อืม
ใครเป็นสโตนเฮดอะ
ฉันเอาของมีค่ากลับไปก่อนนี่มันมีหุ่นอะไรด้วยเนี่ยหุ่นหินน่ะเห็นเขาบอกว่าไอ้หุ่นตัวนี้นี่มันเป็นสถาปัตยกรรมที่หายากนะเราควรเอากลับไปด้วยไหม
จะตายช่วยด้วย
ว้าย หยุดนะนี่คือการจี้
ฮะ
ฉันมีกระบองตำรวจด้วย
มีคนโดนแล้วหนึ่ง
ฉันมีทุกอย่างเลย
เฮ้ยทาโก้ใคร
กล้องมันรอซ้ำศพ
เฮ้ย
ทาโก้ผมเอง
เฮ้ย รับเงินไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราเข้ามาเห็นกับว่ามีคนที่ติดคุกอยู่ในนี้และห้องน้ำของเขายังพอใช้ได้เราต้องเอาไปด้วย
อ๋อ หมอเฮล
ทุกคนฉันต้องการการฮิว
ผมไม่รู้เป็นจุ๊บเจ
เฮ้ย
พี่กิตฆ่าแบบรุนแรงมาก
ในเมื่อพี่กิจทำแบบนี้หนูก็จะขโมยเครื่องพีชอะ
เฮ้ย
<laughs> ดังแอะเหรอ
ชุบแล้วชุบแล้ว
นี่มันเล่นกันอย่างจริงจังเกินไปแล้วพี่โมรีบขโมยของเลย
สมัยสมัย
ไปแล้วเหรอ
สู้ด้วยสู้สู้สู้
สมัยเซเซบู
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ย ไปหนีแล้ว
ผมอุตส่าห์ชุบสุมนี่นะแต่ผมแค่รอดูว่าจะมีใครชุบ
ขอบคุณมาก
เฮ้ยฉันฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ผมไหม
เอ้า
พี่เกดอะ
เอื้อบานาน่า
รปภเกต
เอื้อบานาน่า
ฆ่าฉันจนตาย ดูเหมือนว่าเขาจะโหดมาก
เอ้ย งั้นงี้งานนี้ต้องรีบวะล่ะ
เขาจะโหดเหี้ยมมากครับ ตอนนี้เหมือนเขาเห็นแล้วว่ามีมีพระราชาคนหนึ่งกำลังขยับพระราชาอย่าขยับ
งั้นงานนี้ต้องรีบ
ฮะ แกไม่ให้ฉันขยับถ้าฉันขยับฉันอาจจะรอดก็ได้ โอ๊ย
เราอีกไม่นานอีกแค่หกนาทีเท่านั้น
หกวิ
หก
วิว
สาม
วินาทีพวกนายต้องรีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้พี่บอลโดน
หนีไป หนีไป
หนีเร็วถึงเวลาหนีแล้ว
ตอนนี้ตำรวจมาแล้ว
ออกไปเอาพี่บอลออกไป
พี่กิจพยายามดักทางออก
ตะโก้แมน
ทาโก้แมนนายต้องรอด ทาโก้แมน
อุ้ยอุ้ยเอือ
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่รู้ชนะหรือเปล่าอ่ะ
และแล้ว
ฮ่าฮ่า
นี่คือโจรที่เขาจับได้ปางสุมนี่
แฟตลอด
สล็อต พวกนายติดคุกสามร้อยห้าสิบปีจุ๊บแจ
โอ้โห
งติดคุก หนึ่งพัน ปี ทาโก้แมนชาโม ติดคุกสองปี
มันเป็นยังไง
รอบนี้รปภไม้ออกปฏิบัติงานที่แมนชั่น
แมนชั่น
วิ่ง
ไม่โดนแน่
ฉันฝึกฝนมาแล้วฉันไม่โดนง่ายๆแน่
เฮ้ยใครใส่ชุดบาสเนี่ย
ผมเรียกผมว่าซากุระงินะครับ
กินจุ๊บแจง
แล้วใครอโลฮามา
หนูเองอะเรียกหนูว่าฮุลาฮุลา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 ในทะเล
อโลฮาวะ
แม่เจ้า
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเรา
มาแล
ร่น
เราต้องพยายามขโมยของที่ดีนะในห้องนี้มีอะไรนะ
้ว
<laughs> สีช็อก <laughs> ฉันยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยอ่ะสิ่งที่ฉันขโมยฉันขโมยแค่เครื่องดูดฝุ่นอันเดียวเท่านั้นพี่ไม้ใน
จะไปหา
ในไว้ชีวิตฉันก่อนนะไม่เขาจะขโมยสักสามสี่ชิ้นก่อนให้พ่อ
ฉันฉันสามารถ
นาย
แม่ฉันได้ภูมิใจ
ขโมยเครื่องซักผ้าได้ไหม
นายอยากดีลอะไรนายอยากดีลอะไร
ฉันจะเดียว อย่าซ้ำศพฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องการ การ
เฮ้ย
ชุบแล้วชุบให้แล้ว
เฮ้ยปล่อยฮูลาฮูลา
ไม่มีใครเปิดเพลงเลยด้วยนะ
ฉันฉันฉันปล่อยฮูลาฮูลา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 ในทะเล
ว่าทำไม
แล้วมันช่วยอะไรได้
มันทำให้สับสน
มันไม่ได้ช่วย
ฮูลา
ไง
อะไรเลย
ฮูล่าทำไมวะน่ะ
ไม่เห็นเหรอทุกคนสับสนอะ
แป้ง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 
ว่าไงว่าไง
มีจานทองมีจานทอง
เจ๊แป้ง
ไม่เอาแล้วจานทองไม่อยากได้
เราจะไปเราจะไปช่วยเหลือเพื่อนด้วยฮูลาฮูลา
มีจานทอง
ฉันไม่อยากได้ฉันฉันไม่ชอบจานทอง
เจ๊แป้งวิ่งตามหลังฉันมา
มีจานทองเหรอ
หนึ่ง
ฉันขอฉันขออยู่อย่างเงียบๆเฮ้ยโอ้โห
สอง ฮูลาฮูลา ลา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 ในทะเล
เฮ้ยโคตรดี
ฮุเลฮุเล
โคตรดี
ไอ้ฮุลาฮุล่าอีกแล้วอ่ะ
เย่เย่ทุกเวลา
เฮ้ยทุกคนฉันจะบอกว่าฮูลาฮูล่าไอ้ปางโคตรดี
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นการสุ่มตัวละครออกมาเป็นล้านล้านตัวทำให้ปาง
เฮ้ย
เหรอ
สามารถหนีได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำฉันช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
อย่ามาอยู่แถวนี้
ตอนนี้ ตัวมีของมีค่าเอ้ยเฮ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 ้ยยังไม่ผ่านการดิวนะพี่ไม้ยังไม่ผ่านการดิวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
ฉันอยู่ห้อง
เฮ้ย
ไอ้แย่ปาเข้าไป
สมุนไพร เจ๊แป้งจะถอนต้นไม้ไปหมดเลย
อย่า จะพยายามหนี เฮ้ยพรมพรมพรมโยคะดีบอกเลย
เฮ้ยฮุลาฮุลา
เฮ้ย
ลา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 ในทะเล
มันแยกร่างวะ
อืมฉันขโมยหนังสือนี่มันหนังสืออะไรรู้ไหมตรวจสลากกินแบ่ง
ไอ้ฟางมันแยกร่าง
วิฮูลาฮูลาเท่จัง
ฮูลาฮูลา มันแยกร่าง
โคตรเท่ฉันอยากได้
เออ
skin แบบนั้นมากอะ
เฮ้ย
ไปละตอนนี้
นายต้องมีแล้วเอ้ยเอ้ยแต่ฮูลาฮูลาตาย
ตอนนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยตอนนี้อ่ะเอ้ยมีหมวกด้วยหมวกไมเคิลหมวกไมเคิล
ช่วยด้วย ไมเคิลช่วยด้วย
นายเราเจอสิ่งที่แพงในแมปนี้แล้ว
ว่าไงว่าไงว่าไง
เราต้องออกแล้ว
มันเป็น
เจ๊แป้งระวัง
ฟิล์มออกแล้ว
ต้นไม้
เฮ้ยไปแล้วปังไปไป
แล้ว
โอ้
ไปแล้ว
ย ไม่มีสัจจะตีหุ่นโจร
ไม่นะ
ล้างออก
เฮ้ย
ไม่มีสัจจะ
เมื่อกี้พี่ไม้ยิงไล่ตูดฉันมานายไม่คิดว่าฉันจะต้องหนีเหรอ
เออฉันจะชุบฉันฉันจะฮุลาฮุลา
คุณ คุณ
ออกแล้ว
ให้
รู้จักคุณรู้จักผีสายเฝ้าวะ
ออกแล้วไม่อยู่แล้ว
เหลือคนนึงเหลือใครออกมาแล้วเพื่อน
ไอ้ปางไอ้ปางมันตาย
ไป
พี่กิต
พี่ต้องช่วยปางให้ได้
พี่กิต
ได้ไปแล้ว
ไปพี่กิต
ดู ดู
อ้า
และแล้วไอ้ปางคือคนที่ติดอยู่ในนั้นตลอดกาล
สุดท้าย ฉันก็ไม่รอด
พี่อุตส่าห์ช่วยปางปางก็ไม่ทันนะ
ไม่ทันอ่ะ
วิฮี
ทิ้งปลาไว้กับผม
เฮ้ยสุดยอด เอาละตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องใส่แผ่นดิสแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดและฉันมีรูปของจุ๊บแจงกับพี่กิตแล้วก็ฉันเราเป็นเพื่อนกันแต่นายเป็นโจรนะนะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเราก็มาขโมยของ
ฉันจะไม่ยอมให้เพื่อนฉันเดินในทางที่ผิดเด็ดขาดติดตั้ง
เฮ้ยเอเจนต์
ใครอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
เรดาร์เรียบร้อย ทำการรีบูต
เราเหมือนเราเห็น เห็นมาพร้อมกันหมดเลยเหรอ
และตอนนี้
เอเจนต์
ไอ้โรนไอ้โรนนี่คือใครอ่ะ
เราจะคอยดูกล้องวงจรปิดอย่างจัดเต็ม
อย่าแย่งสิ
เฮ้ยพวกนายอย่าแย่งฉันสิ
โอ้ สั่งมายืน
อ่าราชขอดูหน่อยโหมีฮูลาฮูล่าเต็มเลย
<laughs>
มีฮูลาฮูล่าเต็มไปหมดเลย
อืม
ฉันจะคอยตรวจตามีใครขยับเขยื้อนเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะยิงด้วยพลัง
โอ้ยตกใจ
พลังแบบศูนย์แบบจัดเต็ม
ฮะ
ผู้ฉันก็ขยับตลอดเวลานะไม่โดนยิงล่ะ
อุ้ยเน่ supply มาแล้วฉันเอาของมาแล้วนะฉันหาใครไม่เจอเลยตอนนี้ฉันจะไปที่ห้องประวัติศาสตร์
เฮ้ย ห้องวิทยาศาสตร์ก็ของเยอะนะเนี่ย
ห้องประวัติศาสตร์อ้าววันนี้ยิงหัวรถเอ้ยเฮ้ยเขาเขาฟรีฉันฉันขยับไม่ได้
อ่า
โอ้โหพี่โม
เพราะ เพราะฉัน
ข้างในข้างในข้างใน
สามารถของนายนี่มันช่างจัดเต็มจริงๆ
คือ ซับซีโร่ยังไงล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยคนนี้ปลอดภัย
นี่ฉันปล่อยให้พวกนายอยู่อย่างสงบนี่พวกนายนี่ไม่หันไม่เผยอหน้ามาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย เจ๊แป้งเจ๊แป้ง
นี่ฉันรู้สึกว่าฉันหาใครไม่เจอเลยนะตอนนี้
เจ๊แป้งมาอยู่ที่ห้องกลางมาอยู่ตรงเวทีฉันอยู่ตรงเวทีได้ฉันได้แสดงเถอะ
เซชอย่างนั้นเหรอ
stage มาดูที่ฉันที่ stage แกเห็นฉันไหม
<laughs> เอาได้สิ
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ วันนี้ฉันมาพร้อมกับบทเพลง
ได้สิปาง
ฮูราฮูรา รัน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 ในทะเล
โชว์โชว์ฮูราด้วยนะ
ฮูเรฮูเร
บ้าเป็นบ้า
โชว์ฮูลาหุ่น
ไม
ไอพี่มามันพี่มามันหยุดฟีดฉันอะ
่ ไม
ใช
เอาล่ะ
่
่
ใคร เฮ้ยโอ้โห
แกไม่ใส่ใจอ่ะแกไม่ใส่ใจ
ขยับหน้ามาสิ
เฮ้ย
ฉันเห็นไอ้โรนคนหนึ่งฉันเห็นไอ้โรนคนหนึ่ง
ว้า พี่ไม่
ไอ้โรนไอ้
พี่ไม่ลงมาแล้วพี่ไม่ลงมา
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยกระดึ๊บกระดึ๊บไปนะ
มาดูมาเลยพี่โม
ทำไมแกทำแบบนั้นน่ะ
ตอนนี้ หัวหัวโล้นกับฮูลาฮูล่ากำลังพยายามวิ่งไปให้พี่โมช่วยเหลืออยู่พวกเขา พวกเขาจะได้ช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ต้องมาติดตามชมตอนต่อไป
พี่โบชุบด้วยดิ
ในโรงยิมตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับเราจะกลับไปที่ห้องเดิม ห้องที่พวกเขาอยู่อาจจะแถวโรงอาหาร
เฮ้ยพวกเราไปเล่นบาสกันดีกว่า
ใครอาใจ
เอออยากเล่นบาส
เฮ้ย
ไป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 
ด้วยอ่ะ
มามามาเล่นบาสกันเนี่ย
ฉันว่าพวกนายแหยมจะ
เฮ้ยเรามีทีมนะเว้ย
อยากเล่นบาสจัง
เฮ้ยพี่โมมันเช็คเข่งดูตลอดเลย
อ๋อ
ไปได้เวลาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ไปแล้ว
ดูผมก่อน
ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ไปพี่โบไปไปพี่
เอา
ไป
โบไป ไปพี่โบไป
ไป
ไป พี่โบ
พี่โมตายแล้วหนึ่ง
มาเร็วมาเร็ว
ไป
ปังตายแล้วเหรอ
ตายแล้วหนึ่ง ไอ้พี่โมยาวไป
มา
โมนฟีด
ผมผมจะต้องรอดเพื่อ เป็นในส่วนของปราง
ไปพี่โบ
ไอ้พวกนายอยู่ไหนกันอ้ามันปีนห้องดูอีกแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้ยออกไม่ทัน
อีกแล้ว
ไม
เออพังเจ้าประจำ
และแล้วปางตายรอบสอง
ขโมยด้วยเหรอ
พี่โมตายรอบสาม
ไม่ทัน
และนอกนั้นพวกเขาได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาล่ะและรอบสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจูบีจะสามารถฆ่าพวกเราได้ทุกคนหรือไม่
เฮ้ยออกทุกคนเลยอ่ะ
เย้
อ่
ฉันไม่ฆ่า
เราจะ
า
หรอกฉันอยากให้เพื่อนรอด
ไปที่สถานีตำรวจรอบสุดท้าย
คนเลยนะ
วิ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 
เจ๊แป้งดีนะเนี่ยที่หนูเอาของที่แบบว่ามีการป้องกันตัวมา
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้โหโหกังฟูไฟติ้ง
กังฟูไฟติ้ง
อะไรอ่ะ
เพื่ออะไรล่ะเนี่ย
มันช่วยได้จริงเหรอกังฟูไฟติ้ง
เอาละพวกนายตอนนี้ฉันได้เปิดประตูหน้าต่างทุกบานแล้วพวกนายเข้าทางนี้ได้เลย
โอเค
ฉันกำลังจะเตรียมตัว่เช็คพวกนายอยู่นะฉันขอ
ใช
login เข้ากล้องวงจรปิดก่อนดีกว่า
เฮ้ยฉันมี skin ใหม่อ่ะเป็น skill อะไรไม่รู้เขาบอกเป็น skill ของ
โอ้โห
ไซบอร์กฉันจะลองดูโอ้
ผมขโมยรถตำรวจไปแล้ว
มันติดตั้งแสงมันติดตั้งแสงออร่าเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองป้องกันปืนปืนได้
อืมใช่
เฮ้ยพี่เกดหนูขโมยคนได้
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋อปลาเป็นกังฟู
ขโมยคนเลยเหรอ
หนูไปกังฟู
นี่
เดี๋ยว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 
ตอนนี้ฉันกำลังดูอยู่ว่ากล้องวงจรปิดมันอยู่ที่ห้องไหนปัง
เฮ้ย
ช่วยฉันทีน้องรัก
อ้า
ไปชุบเลยไปชุบเร็ว
โหนักกล้ามกังฟู
เฮ้ยมาแล้ว
อ้า
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องห่วงพี่แป้งฉันจะล่อเองพี่แป้งดู
ได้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 ฉัน
ว้าวว้าว
อุ้ย
เฮ้ยเอาอะไร
ว้าว กังฟูไฟ
ไม่ได้เลย
ติ้
กลับบ้านเก่าเลย
ง
ฉันตายเลยฉันตายเลยฉันยังไม่ได้ทันใช้ skill ของฉันเลย โอ้ my god ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ปาง
ทำไม ทำไมล่ะอะไร
เมื่อกี้เราไม่น่าเดินไปคู่กันเลยดูดิ โอ้ยไอ้ปาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยาไอ้จอมันเห็นมันอยู่ห้องนั้นโอ้
อันนะอ
ยื
ม
อะอะ
ไปแล้วเชียวกับแล้วเชียวกับแล้วมันยกคน
อย่าเข้ามานะเอ๊ะ
โอ้
มันยกคนเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเอามาปากล้องเหรอ
หนูยกมาเพื่อความเท่
ไม่รู้อ่ะ ยกทำไม
หนูยกเพื่อความเท่ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น
เฮ้ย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 มีคนกำลังยกของหนีอยู่ นี่มันเป็น เอ็น พี ซี คอยยกพวกแบบว่าของให้กับเราแล้วปางหัวไถพื้นอยู่ครับ เอ้
อุ้ย
ย
อ้าตายเลย
ตาย
แอ
ตาย
เถอะ
หนูอยากได้ความช่วยเหลือแล้วหนูจะไปยกคนอีกหนูจะลองเอาไปขายดูว่าขายได้เท่าไหร่
พี่กิตพี่กิตต้องช่วยปางให้ได้นะตอนนี้
ไอ้ป้าเหมือนคนบ้า
ปางปางเป็นการค้ามนุษย์เราถ้าค้ามนุษย์เราจะได้เงินเยอะกว่าเดิมตอนนี้เราเอาแค่แบบว่าพวกปืนพวกขวดน้ำพวกโถส้วมอะไรเงี้ยมันได้เงินน้อยให้ปางค้ามนุษย์เถอะ
อ๋อโอ
จริงหนูจะลองเอาคนไปใส่ดูดีกว่า
เค
เฮ้ยเมื่อกี้กำลังจะโดนฆ่า
พี่กินต้องหนีแล้วล่ะ
โอ้ ยเขาปาควันครับเขาปาควันหนีครับ
เอ้ยพี่กิตหนีได้อืม
ปาควันหนีครับเขาไป
เฮ้ยไม่ต้องห่วงพี่กิตหนูจะไปค้ามนุษย์แล้ว
โอ้โหโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
เฮ้ยขามนุษย์ขามนุษย์ไอ้จอดูปาขามนุษย์
โอ้
เฮ้ย
เห็นแล้ว
เฮ้ยค้าไม่ได้มาเอ้ย ลงไป
ตบทำไมอ่ะ
ไม่ยอมออกไปทำไม ตอนนี้ปางนะครับ ปางคือ
ว้าว
เป้าหมายสำคัญของไอ้จอนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะพยายามเล็งอยู่ที่ทางออกบริเวณทางออกที่ปางได้โยนคนออกไปเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้คนนี่คือโยนไปแล้วได้อะไรอยากรู้
ไม่รู้เหมือนกันมันมันออกไปอยู่ข้างนอกไม่เห็นมันยืนอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
มันช่วยคนนะ
อ่ะหมดแล้วนางนางแบก จบแล้วนางแบบ
มันเป็นแบกแล้ว
แอ
ลงตายอ่ะ
แล้วก่อนพี่ไม้ไอ้ปาง
ปางด้วย
โอ้โห แล้วแล้วดูเหมือนว่าในรอบนี้ทุกคนจะถูกจุ๊บแจงฆ่าหมดหมดเลย
พี่คิดหน้าเหมือนพี่กิดเลยอ่ะ
พี่กิจสร้างปัญหาสร้างแล้วสร้างอีกส่วนพี่โมพี่โมเป็นคนเลวสองพันยี่สิบสามโอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเล่นเป็นรปภและมหาโจรในครั้งนี้นะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุก
บาย
นี่ไง
คนไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
นี่กดป้องกัน
เฮ้ย
ไอ้ล่อ
มา
เฮ้ย
ล่อ
ยิงมาดิยิงมายิงมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยควันด้วย
เออไปควันไปควัน
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว